ต่อมาเนี่ยกองทุนฟื้นฟูก็ได้ปรับปรุงเกณฑ์บัญชีใหม่นะครับโดย รับรู้การขาดทุนโดยใช้ราคาประเมินของกรมที่ดิน
ครับ ครับ
ในขณะนั้นเป็นราคาที่สะท้อนมูลค่าที่แท้จริง
ครับ
เป็นผลให้ที่ดินทั้งสองแปลงนี้นะครับก็ราคาลดลงเหลือ 2,064 ล้าน
สองแปลง
นะสองแปลงนะฮะ
ครับ
600,000 บาท
ครับ
เฉพาะแปลงที่2ที่เกี่ยวกับคดีที่ดินเนี่ยนะฮะก็ราคามูลค่า
720
754 ล้าน
754
5แสนบาท
ครับ
ต่อมาครับเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคมปี 46 กองทุนฟื้นฟูเนี่ยก็นำที่ดินแปลงที่2เนี่ยออกประมูลขายทางอินเทอร์เน็ต
ครับ ครับ
นะครับโดยกำหนดราคาขั้นต่ำไว้ที่870 ล้านบาทถ้วนนะครับ
ครับ
มีคนที่จะซื้อทั้งหมด8ราย นะแต่เมื่อกำหนดนะต้องเสนอราคาปรากฏว่าไม่มีผู้ใดเสนอราคาประมูล
ไม่มีผู้ยื่นครับ
กองทุนฟื้นฟูนะฮะก็ได้ดำเนินการรังวัดแบ่งแยกที่ดินแปลงที่2ออกเป็น4โฉนด
ครับ
โดยแบ่งหักส่วนที่เป็นสาธารณประโยชน์ออกไป
คือเอาคูคลองออกมันจะมีคลองผ่านเอาตัดคลองทิ้งตัดอะไรทิ้งก็เหลือที่ลดลงเพื่อให้ราคากลางต่ำลง
เหลือเนื้อที่ 22 ไร่ ครับ เหลือ22ไร่78ตารางวา
ครับ
นะฮะ หลังจากนั้นครับก็ประกาศขายที่ดินนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะโดยวิธีการประกวดราคา
ครับ
นะโดยไม่กำหนดราคาขั้นต่ำเอาไว้
ครับ
นี่นะสำคัญนะคือไม่ได้กำหนดราคาขั้นต่ำเอาไว้หลังจากที่แปลงโฉนดมาแล้วนะฮะ ปรากฏว่านะครับมีผู้เสนอราคาทั้งหมด3รายด้วยกันคือบริษัท Land and House
ครับ
นะเสนอราคามา730ล้านบาท
ครับ
บริษัท Noble Development นะฮะเสนอราคามา750ล้านบาท นะครับซึ่งมากกว่าบริษัท Land and House นะ
ครับ
คุณหญิงพจมานชินวัตรนะจำเลยที่2เนี่ยนะฮะเสนอราคามา772ล้านบาท
ครับ
ซึ่งเป็นนะผู้ให้ราคาสูง นะสูงกว่าราคาที่ดิน
สูงสุด ครับ
ที่ปรับแล้วคือ754ล้านบาท5แสน754ล้าน5แสนบาท เพราะฉะนั้นกองทุนฟื้นฟูเนี่ยจึงประชุมกันนะฮะแล้วก็อนุมัติให้คุณหญิงพจมาน
เป็นผู้ชนะ
เป็นผู้ชนะการประกวดราคา
ครับ
คุณหญิงพจมานก็ได้ทำสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินดังกล่าวกับกองทุนฟื้นฟู
ครับ
เมื่อวันที่ 17 ธันวาคมปี
ครับ
46 และชำระราคาครบถ้วนในเวลาต่อมานะฮะก่อนที่ นะครับ ก่อนที่ นะฮะ ก่อนที่จะทำสัญญาซื้อขายเนี่ยแล้วก็จดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินกันในวันที่ 30 ธันวาคมปี
ครับ
46 โดยพันตำรวจโททักษิณนั้นจำเลยที่ 1 ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยนะลงลายมือชื่อในหนังสือให้ความยินยอมแก่คุณหญิงพจมาน ซึ่งเป็นภรรยาโดยมอบหลักฐานสำเนาประชาชนนะประเภทข้าราชการการเมือง
เป็นบัตรข้าราชการการเมืองครับ
ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีประกอบ
เป็นหลักฐาน
การทำสัญญาด้วยนะครับมีปัญหาว่าโดยหลักกฎหมายและนิติธรรมแล้วเนี่ยนะครับพันตำรวจโททักษิณ ในฐานะจำเลยที่1และคุณหญิงพจมานจำเลยที่2เนี่ยควรต้องรับโทษทางอาญาหรือไม่
ครับ
นี่เป็นคำถามตอนนู้นนะฮะ
ครับ
ตามคำพิพากษาของศาลฎีกาเนี่ยนะฮะ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ผู้ดำรง ครับ
นะครับวินิจฉัย นะครับว่าการกระทำของจำเลยที่1ตามที่โจทก์นะคือหมายถึงอัยการบรรยายฟ้องมานั้นมีเพียงการ ที่จำเลยที่1ให้ความยินยอมแก่จำเลยที่2 ในการร่วมประมูลซื้อและทำสัญญาซื้อขายที่ดิน
ครับ
ที่พิพาท
ครับ
และจากการไต่สวนพยานของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองประกอบรายงานสรุปนะฮะการตรวจสอบ การไต่สวนของคตส.นะฮะได้ความบอกว่าการดำเนินการตั้งแต่ นะร่วมเสนอราคาทำสัญญาจะซื้อจะขายจนกระทั่งทำสัญญาซื้อขายที่ดินพิพาทกับกองทุนฟื้นฟูนั้นเป็นการดำเนินการของจำเลยที่2เพียงคนเดียวโดยไม่ได้ความว่าจำเลยที่1มีการกระทำแต่อย่างใดที่แสดงให้เห็นว่า ร่วมการกระทำดังกล่าวกับจำเลยที่2เลย จึงฟังไม่ได้ว่าจำเลยที่1เนี่ยมีส่วนนะ กระทำหรือเกี่ยวข้อง ในอันที่จะแสดงให้เห็นถึงเจตนาของจำเลยที่1ว่าประสงค์จะมีเจตนาร่วมซื้อที่ดินที่พิพาทกับจำเลยที่2เลย
ครับ
นะครับ ลำพังการที่จำเลยที่1นะฮะลงลายมือชื่อให้ความยินยอมนะในการซื้อทำสัญญาซื้อขายที่ดินที่พิพาทเนี่ยนะ ยังไม่มีเหตุผลเพียงพอถึงขนาดให้ รับฟังได้ว่าจำเลยที่1นั้นมีเจตนากระทำการร่วมกับจำเลยที่2แล้ววินิจฉัยเฉพาะจำเลยที่2ว่าจำเลยที่2นั้นไม่ได้กระทำผิดเพราะไม่มีกฎหมายบัญญัติว่าการกระทำดังกล่าวของจำเลยที่2เป็นความผิดและกำหนดโทษเอาไว้จึงให้ยกฟ้องโจทก์ ไปในขณะจำเลยไป
จำเลยที่สอง
จำเลยที่2ไป
ครับ
นะครับจึงสรุปความว่าการที่ไปตัดสินว่านายกทักษิณเนี่ยผิดมาตรา100เนี่ยนะมันเหมาะสมแล้วหรือไม่
ครับ
นะครับอันนี้คือผมจะย่อมานะฮะจริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้นะฮะถ้าจะใช้เวลาเยอะนะครับเพราะต้องมีการประมวลกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะ
ครับ ท่านี้ ผมจะชี้ประเด็นนิดหนึ่งว่าเผื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเอาไปวิเคราะห์ดูเพิ่มเติมนะครับจะได้เห็นว่ามุมมองแตกต่างของการวินิจฉัยเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับเริ่มแรกก็คือจากราคาที่ดินนะครับที่บอกว่ากองทุนฟื้นฟูเนี่ยได้ซื้อที่ดินมา2แปลง
ครับเชิญนะ ครับ
4,000 กว่าล้านเนี่ย
ครับ
เฉพาะแปลงของคุณหญิงพจมานเนี่ยในการซื้อเนี่ย
ฮะ
2,000 กว่าล้านนะครับ 2,000 กว่าล้านแต่เวลาขายแล้วเนี่ยครับณวันนั้นเวลาที่ซื้อเนี่ยกองทุนฟื้นฟูซื้อมาปี
38ฮะ
38ราคาประเมินของที่ดินอยู่ประมาณ400กว่าล้าน
ครับ
นะครับเสร็จแล้วเนี่ยในเมื่อตอนกองทุนฟื้นฟูเนี่ย ตอนหลังที่เอามาประมูลขายเนี่ยปีประมาณปี 46 นะครับเนื่องจากว่ากองทุนฟื้นฟูเนี่ยต้องการนำเงินกลับเข้ามาในระบบ
อืม ฮะ
นะครับจึงเอาที่ดินแปลงนี้ออกมาประมูลขายถามว่าราคาประมูลขายทำไมกองทุนฟื้นฟูเนี่ยไม่ใช้ราคา 2,000 กว่าล้านที่ซื้อมาเอาออกมาขาย
อืม ฮะ
นะครับทำไมถึงมาปรับโครงสร้างราคาเหลือ700กว่าล้าน
ก็คือ
800 กว่าล้านในครั้งแรก
คือไปซอยโฉนดเป็น3ฉบับ
ไม่ได้ซอยครับ
ไม่ได้ซอยนะฮะ
ไม่ได้ซอยปัญหาของมันก็คืออยู่ที่ว่ามีการตั้งคำถามว่ากองทุนฟื้นฟูเนี่ยซื้อมา
เป็น
2,000 กว่าล้านเนี่ยซื้อมาได้ยังไงนะครับก็กองทุนฟื้นฟูก็
อืม
มีคำตอบให้นะครับ
ตอบว่า
ตอนนั้นเนี่ยซื้อเนื่องจากว่าช่วยเอราวัณทัศน์
อ้าว
เอราวัณทัศน์อยู่ในสภาวะของการขาดทุน
อืม
ติดลบตัวเลขอยู่ประมาณ 3,000 ล้าน
ครับ
เพราะฉะนั้นจึงซื้อที่ดิน2แปลงนี้จากเอราวัณทัศน์ในราคา 4,000 กว่าล้าน
ครับเพราะนั้นผู้ที่ทุจริตคือก็ไม่ใช่ทักษิณชินวัตรไม่ใช่คุณหญิงพจมานชินวัตร
เพื่อทำให้ ครับ ถู ก
แต่เป็นกองทุนฟื้นฟู
ครับ ถูกต้อง
มีนอกมีในกับบริษัทเอราวัณทรัสต์หรือไม่
ใช่ฮะทีนี้กองทุนฟื้นฟูเนี่ยก็ถามว่าแล้วคุณซื้อมาตรงนี้เนี่ย
อ่า
เพื่ออะไรกองทุนฟื้นฟูบอกเพื่อช่วยเอราวัณทัศน์ให้หลุดจากสภาวะการขาดทุนประมาณ
เป็น
3,000 ล้านราคาที่ดินจริงๆเนี่ยประมาณ 1,000 ล้านจึงต้องเพิ่มวงเงินให้อีกไปเป็นซื้อ
ครับ
4,000 กว่าล้านนะครับถามว่าทำไมกองทุนฟื้นฟูไปทำอย่างนั้นมันเป็นการทุจริตไหมกองทุนฟื้นฟูตอนนั้นให้เหตุผลว่าเนื่องจากกองทุนฟื้นฟูเนี่ย
ฮะ
ไปมีการถือหุ้นอยู่ในเอราวัณทัศน์
อืม
ในฐานะผู้ถือหุ้นจึงต้องเข้าไปช่วยฟื้นฟูสถาบันการเงินแห่งนี้
หมายถึงว่ากองทุนฟื้นฟูเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นในเอราวัณทัศน์
มี ถือหุ้นบางส่วนอยู่ด้วยแล้วถามว่ากองทุนฟื้นฟูผู้บริหารกองทุนฟื้นฟูเนี่ย
อ๋อ ครับ
มีสิทธิ์อะไรไปทำอย่างนั้น
อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนทั่วไปไม่ทราบ
แทนที่ศาลฎีกาเนี่ยจะไปลงโทษกับไอ้คนที่ทำการทุจริตในกองทุนฟื้นฟู
ใช่ฮะ คือมันต้องสาวไปตรงนั้นด้วยในเมื่อเรามีข้อมูลแบบนั้นแล้วเนี่ยเงิน
อ่า ฮะ
3-4 พันล้านเนี่ยไม่ใช่เงินน้อยๆ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยนะครับพอมาประมูลเสร็จแล้วเนี่ยโอเคในส่วนของการวินิจฉัยก็ดีเนี่ยประเด็นของมันเนี่ยก็เพียงแต่ว่าระบุว่าตามมาตรา100ปปชเนี่ยเป็นการทำสัญญาผูกพันกับรัฐนะครับทีนี้ถามว่าไอ้ตัวกองทุนฟื้นฟูตัวนี้เนี่ย
ครับ อืม
มันแตกย่อยออกมาแล้วเนี่ย สิ่งที่มีการประมูลขายที่ดินตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการทำสัญญาผูกพันสัมปทานกับรัฐหรือเปล่า
อืม
โดยคำวินิจฉัยของศาลโดยทั่วๆไปเนี่ยนะครับ
ฮะ
วันนี้มันจะต้องเอามาวิเคราะห์เรื่องนี้กันใหม่เพราะว่าผมเองเนี่ยผมอ่านคำวินิจฉัยต่างๆแล้วผมก็ยังมองว่า ตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีการผูกพันตามข้อบัญญัติของกฎหมายปปชมาตรา100นะครับ
กฎหมาย อืม ครับ
ซึ่งในคำวินิจฉัยของผู้พิพากษาหลายๆท่าน ก็ยังยอมรับตรงนี้ว่ามันไม่ใช่
อืม
นะครับแต่ประเด็นที่ผมชี้ให้ดูบอกว่านายกทักษิณเนี่ยที่โดนครั้งนี้เนี่ยก็คือใช้มติยกมือ
ครับ
5-4 เพราะฉะนั้นไอ้5-4เนี่ยถ้าเราสามารถไปดูคำวินิจฉัยของ5ท่านที่บอกว่าท่านนายกทักษิณผิดเนี่ย
ฮะ
ผมอ่านแล้วนะครับ
อืม
มันเป็นเรื่องที่ ใช้เขาเรียกว่าข้างๆขู่ๆถูกต้องแล้วก็บอกว่าท่านผิด
เอาสีข้างเขาถู ฮะ
เพราะฉะนั้นไอ้มติออกมา54มันก็จบแค่นั้นไงถือว่าชนะแล้วนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นเราจะกลับมาที่
ครับ
ว่าการ ออกพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษนะครับซึ่งก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่านายกทักษิณเนี่ยได้ประโยชน์
ออกพระราชกฤษฎีกา ครับ ครับ ครับ
นะครับถามว่าวันนี้เนี่ยนะฮะ นายกทักษิณก็เป็นคนไทยคนหนึ่ง
ใช่
นะเป็นประชากรคนไทยคนหนึ่ง
ใช่
นะครับ
แล้วที่ท่านโดนกระทำเนี่ยมันเหมาะสมไหม
ถามถ้าจะบอกต่อว่าคุณจะอ้างว่าไม่มาติดคุกตามคำพิพากษา
ครับ
ซึ่งก็ความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะการซื้อขายที่ดินดังกล่าวนั้นต่อมาศาลแพ่งได้มีการพิพากษา ให้มีการโมฆะในการซื้อขายเท่ากับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการที่ไปตัดสินจำคุกนายกทักษิณ
ใช่ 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 ครับ
ก็ถือว่าเป็นโมฆะไปในตัวหรือเปล่า
มันเป็นเรื่องเจตนาไงเป็นเรื่องเจตนา
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ก็เท่ากับว่าไม่มีการซื้อขายเกิดขึ้นแถมยังเงินต้องคืนเงินและดอกเบี้ยให้คุณหญิงพจมานไปด้วยในตัวนะครับเพราะฉะนั้นโทษที่คุณไปตัดสินจำคุกนายกทักษิณเนี่ยนะก็ถือว่าไม่ได้เกิดขึ้นแต่วันนี้เนี่ยนะครับการที่จะมาออกนิรโทษขออภัยฮะเป็นพระราชทานอภัยโทษเนี่ย
ครับ ใช่ ใช่ ถูก พระราชกฤษฎีกาอภัยโทษ
ผมจึงเห็นว่านะครับนายกทักษิณถ้ามีส่วนได้เสียหมายความว่า ถ้ามีการออกพระราชกฤษฎีกานี้มาแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าจะเป็นคนหนึ่ง
ที่ได้
นะครับที่จะได้ด้วย
ครับ
ผมก็เชื่อว่านายกทักษิณคงไม่ยอมรับหรอก
ครับ
เพราะอะไรฮะเพราะแกไม่ได้ผิด
แกไม่ได้ผิดจริงๆไม่ได้ผิด
ไม่ได้ผิดเลย
นะครับ ครับ
แล้วจะบอกว่าทักษิณได้ประโยชน์ได้ยังไง
ใช่ฮะโดยเฉพาะนะครับผมเองเนี่ยผมอยากจะ ติงฝ่ายค้านนิดหนึ่ง
ครับ
เวลาพูดถึงท่านนายกทักษิณ
ครับ
ว่าเป็นผู้ต้องหา
เป็นนักโทษบ้างอะไรบ้าง
เป็นนักโทษหนีคดีเป็นอะไรต่ออะไรอย่างนี้นะครับถามบอกว่าคุณมี จิตสำนึกบ้างไหมว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
มันเป็นอะไรใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นอย่างนี้นะฮะก็ฝากไปนะฮะว่าคุณอภิสิทธิ์เคยออกมาพูดนะครับบอกว่าการ ออก พระราชบัญญัติ ขออภัยพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษ จะทำให้หลักนิติรัฐนิติธรรมนั้นเสียหาย ไม่ควรทำ
ครับ
ก็ไม่ว่าอะไร แต่ก็ขอถามย้อนกลับไปคุณอภิสิทธิ์ด้วยเช่นกันว่าการที่คุณอภิสิทธิ์นะฮะเมื่อคุณเป็นรัฐบาลเนี่ย ได้ทำการแก้ไขพรกพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษ โดยการเพิ่มหรือแก้ไขข้อความในพระราชกฤษฎีกาดังกล่าวเนี่ยเมื่อปี 53เนี่ย
ครับ
จุดประสงค์เพื่อป้องกันการกลับมาของทักษิณก็ไม่ว่าอะไร
ครับ
นะครับ ดูไปดูไปนะฮะผู้นำฝ่ายค้านคุณอภิสิทธิ์เนี่ยนะฮะก็ช่างเป็นคนที่เคารพหลักนิติรัฐนะ
ครับ
แล้วก็ยังรักษา หลักนิติธรรมอย่างที่ หาคนเปรียบไม่ได้ เหมือนกับเกลือรักษาความเค็ม
ครับ
ใครจะทำให้หลักนิติรัฐหรือนิติธรรมเสียหาย ยอมไม่ได้เด็ดขาดนี่คือเป็นนิสัยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แต่ก็ถามว่าเหมือนกันนะว่า คุณอภิสิทธิ์ลืมไปหรือเปล่าว่าเมืองไทยเนี่ยมีกฎหมายสูงสุดก็คือรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับปี 50 เนี่ย ที่มีมาตราหนึ่ง ในบรรดา309 มาตราเนี่ยนะ ที่ขัดต่อหลักนิติธรรมและนิติรัฐ ทำไมคุณอภิสิทธิ์ถึงไม่เคยออกมาคัดค้านมาตรานี้เลย
ครับมาตราอะไรฮะ
มาตรา309ไงฮะ
ครับ
นะครับที่ไปเขียนไว้ว่า บรรดาการใดๆที่รับรองไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวปีพ.ศ.
ครับ
2549 ซึ่งมาอยู่ในมาตรา309เนี่ยนะฮะ ว่าเป็นการชอบด้วยกฎหมายและรัฐธรรมนูญรวมทั้งการกระทำที่เกี่ยวเนื่องกับกรณีดังกล่าว นะครับว่าก่อนหรือหลังวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้ นะให้ถือว่าการกระทำนั้นเป็นการกระทำที่ชอบโดยกฎหมาย
ครับอันนี้คือยิ่งกว่าขัดหลักนิติรัฐอีก
ครับแล้วทำไมคุณอภิสิทธิ์ไม่ออกมาพูดเรื่องนี้บ้าง
นะครับ ครับคือผมมองนะหลักนิติรัฐเนี่ยมันเสียมาตั้งแต่มีการปฏิวัติรัฐประหารแหละ
ครับ ครับ
มีการใช้รัฐธรรมนูญสร้างปี 50 ขึ้นมานะครับตรงนั้นก็ล้มเหลวหมดแล้วหลักนิติรัฐวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมอยากจะฝากเสนอไปถึงรัฐบาลท่านนายกยิ่งลักษณ์นะครับ
อืม
ต้องปฏิรูปกฎหมายพวกนี้ใหม่หมด
ครับ
ต้องเอากลับมาฟื้นฟูใหม่นะครับเหมือนกับน้ำท่วมวันนี้ในฐานะที่น้ำท่วมต้องฟื้นฟูประเทศใหม่เนี่ยนะครับฟื้นฟูกฎหมายไปด้วยเลยนะครับประเทศไทยจะได้ดีขึ้นใช่ฮะ
ฮะ ฮะ ก็ทำเสียทีเดียวเลย นะ
แล้วมีอยู่ประเด็นหนึ่งเขาบอกว่าบางคนออกมาบอกว่า เนี่ยวันนี้ เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยการออกพระราชกฤษฎีกาเหล่านี้ก็ตามเนี่ยมันจะทำให้บ้านเมืองวุ่นวายไหมหยุดไว้ก่อนได้ไหม
ครับ มันจะเป็นวิกฤตเหมือนที่เราตั้งหัวข้อไว้ไหม
เป็นวิกฤตไหมผมบอกว่าผมไม่กลัว
ทำไมฮะ
คือจริงๆแล้วณวันนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
เรื่องจริงเรื่องที่ถูกต้องเราต้องกล้าแสดงออกกล้ากระทำ
ฮะ
ในเมื่อต่างฝ่ายต่างคิดว่าจะ ที่ผ่านมานะครับบ้านเมืองมันอยู่ในสภาวะการใช้กำลังโดยการชุมนุมประท้วง
ฮะ ครับ
วันนี้เนี่ยมันมีมวลชนทั้งสองฝ่าย
ฮะ
คนที่รู้ผิดรู้ถูกเนี่ยผมมั่นใจว่ามีมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำไปเถอะอะไรที่คิดว่าถูกต้อง
ครับ
สิ่งที่คนที่คิดว่าไม่ถูกต้องแล้วจะมาใช้อำนาจใช้ มวลชนกดขี่คนอื่นเขาเนี่ยมันหมดยุคแล้ววันนี้มันน่าจะรับรู้กันนะครับ
ฮะ ครับ ทีนี้คุณไพรัตน์ฮะ
ครับ
การ มีพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษเนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่ใช่มีเฉพาะช่วงที่รัฐบาลนี้ที่กำลังทำอยู่ในขณะนี้เท่านั้นครับเขาเรียกว่ามันเป็นประเพณีปฏิบัติมา
ครับ เป็นประเพณีปฏิบัติใช่ฮะ
นะตั้งแต่สมัย
ใช่ครับ
ก่อน 2475 แล้วจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมไปยกตัวอย่างมาปี
ครับ
2447 นะครับก็มี พระราชกฤษฎีกาอภัยโทษนะครับพระราชทานอภัยโทษปี
ครับ
2447 เนื่องในวาระนะครับครบรอบ 6 รอบ
6รอบ
ของสมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์
ครับ
พระบรมราชินีนาถ
ครับ
ในขณะนั้นนะครับก็มีการตราพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้ขึ้นมามีอยู่ 15 มาตรา
ครับ
นะครับแล้วก็มีอยู่มาตราหนึ่งที่ผมสนใจที่จะเอามาพูดนะว่านายกทักษิณเนี่ยจะได้ประโยชน์หรือไม่
ครับ
นะครับมีอยู่มาตราหนึ่งนะฮะมาตรา 4 นะครับซึ่ง ผู้ซึ่งจะได้รับพระราชทานอภัยโทษตามพระราชกฤษฎีกานี้ต้องมีตัวอยู่ในควบคุมของทางราชการ
ครับ
หรือถูกคุมขังไว้ในสถานที่หรือที่อาศัย ที่ศาลหรือทางราชการกำหนดไว้ในวันที่พระราชกฤษฎีกานี้ ใช้บังคับติดต่อกันไปจนถึงวันที่ศาลออกหมายสั่งปล่อยหรือลดโทษหรือนายกรัฐมนตรีมีคำสั่งปล่อยหรือลดโทษตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่บัญญัติไว้ในพระราชกฤษฎีกานี้เพราะนั้นถ้าพระราชกฤษฎีกาฉบับปี
ครับ
54 ที่จะกำลังจะออกในวาระครบรอบ 7รอบของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถ้ามามีมาตรานี้ออกมาลักษณะอย่างนี้เนี่ย ผมก็ไม่เห็นว่าช่องทางใดเลย
ครับ
ที่จะ เอื้อประโยชน์ให้กับนายกทักษิณเลย
อย่างนี้ฮะเท่าที่ดูตัวกฎหมายเนี่ย
ครับ
คำว่านายกทักษิณหรือใครก็ตามที่โดนคดีเนี่ยจะต้องได้รับการ
ฮะ
จำคุกก่อน
ครับ
ติดคุกก่อนถึงจะมีการอภัยโทษได้เนี่ยนะครับโดยข้อกฎหมายจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ยืนยันชัดเจน
ครับ ไม่ได้ระบุไว้
ไม่มีทั้งที่บอกว่าไม่ต้องจำโทษไม่ต้องโทษจำคุกมาก่อน
อืมอืม
ก็อภัยโทษได้ก็มีในข้อกฎหมายบางข้อซึ่งชี้ไว้แบบนั้น
อืม ครับ ฮะ ครับ
บางข้อก็จะชี้ว่าจะต้อง จองจำก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีทั้งสองประเด็นเพียงแต่ว่าอยู่ในเงื่อนไขของกรอบตัวไหนเท่านั้นเองในการใช้กฎหมายรู้สึกจะมีประมาณ
ฮะ อืม
3-4 มาตราเท่านั้นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ครับ
ครับ คือมีกฎหมายมาตราที่เกี่ยวข้องนะฮะกับการออกพระราชกฤษฎีกาในการอภัยโทษนะฮะก็มีมา
ครับ ครับ
กฎหมาย นะลักษณะความผิดนะฮะเกี่ยวกับประมวลกฎหมายอาญา
ครับ
ลักษณะ3นะครับความผิดเกี่ยวกับการยุติธรรมหมวด
ครับ
2ความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรมมาตรา200 วรรค2มาตรา201มาตรา202นะครับดังนั้นยังมีลักษณะ5ความผิดเกี่ยวกับความสงบสุขของประชาชนมาตรา209ถึงมาตรา213นะลักษณะความผิดเกี่ยวกับก่อให้เกิดการเป็นอันตรายต่อประชาชนมาตรา218มาตรา220มาตรา222มาตรา224นะและยังมีอีกหลายมาตรานะฮะเกี่ยวข้องเยอะมากนะครับการพิจารณาออกพระราชกฤษฎีกานั้นไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับ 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 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมว่านะครับหลายๆท่านควรที่จะรอดูไปก่อนเพราะว่าการประชุมนะครับก็เป็นการประชุมลับเสร็จแล้วทั้งหมดทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยเป็นอยู่ที่ดุลพินิจของพระองค์ท่าน
ครับ ฮะ ครับ ครับ
นะครับพระองค์ท่านเป็นผู้วินิจฉัยเองว่าท่านจะ โปรดยังไงบ้างครับ
คุณมองว่า
ครับ
การที่ไม่ว่าจะเป็นนายแพทย์ตุลเอ่ยสนธิลิ้มทองกุลเอ่ยนะฮะหรือจะเป็นซีกในของอาจารย์อะไรต่างๆที่ออกมาคัดค้านเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
เขาคิดอะไรกับเรื่องนี้
ผมเคยฟันธงมาตลอดนะครับว่าคนที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะบอกว่า
ครับ
ใครก็ตามเนี่ยอ้างคนนู้นล้มล้างสถาบันอ้างคนนี้ ไม่เอาสถาบันผมว่าคนที่ล้มล้างสถาบันจริงๆคือบุคคลเหล่านี้นี่แหละ แล้วบุคคลเหล่านี้ไม่ให้ความสำคัญกับสถาบัน
เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหมว่าพวกนี้ที่ออกมาคัดค้านเนี่ยมันจะทำให้เกิดความระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท
เพราะ ครับ ครับ พวกนี้เขาไม่คิด ผมมั่นใจว่าพวกนี้ไม่มีความคิดอยู่ในสมองว่าจะไประคายเคืองอะไรต่ออะไรเพราะพวกนี้จริงๆคือพวกที่ไม่ได้ใส่ใจกับสถาบันโดยตรงเพียงแต่เอาสถาบันมาอ้าง
นะ ครับงั้นแสดงว่าไอ้คนพวกนี้เป็นโรคชนิดหนึ่ง
นะครับ ถูก
นะโรคจิต
ครับ
นะที่
เหมือนอย่างนักข่าวช่อง7เมื่อวันสองวันนี้มีอยู่ที่คำถาม
มีคำถามท่านเฉลิม
นั่นนะครับแล้วบอกไม่กลัวใครจะฟ้องใครจะอะไรต่ออะไรคือคนเหล่านี้เนี่ยผมบอกว่าเป็นคนที่จริงๆแล้วใจลึกๆเนี่ย
ครับ
เป็นพวกที่ทำให้สถาบันเนี่ยเสื่อมเสีย
คือการพระราชทานอภัยโทษเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ครับ
มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นประเพณีปฏิบัตินะครับเป็นการเสริมสร้างบารมีนะฮะให้กับพระองค์ท่าน
ครับ ใช่ครับ
นะคือพระมหากษัตริย์
ครับ
นะครับท่านผู้ชมต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า ผู้พิพากษา ตัดสินชีวิตคนเนี่ย ใต้พระปรมาภิไธยพระเจ้าอยู่หัว
ใช่ครับ
ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าเป็นพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยตัดสิน
ครับ
ในคดีนั้นโดยผู้พิพากษา
ถูก ถูก
นะครับแค่นี้เนี่ยการที่จะมีพระราชทานอภัยโทษเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องแปลก
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เลือกปฏิบัติไม่ได้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับพระองค์เองนะฮะก็ต้องวินิจฉัยไปตามที่
ถูก
คณะที่ปรึกษาคือองคมนตรีเนี่ย
ครับ
นะครับเป็นผู้เสนอต่ออีกทอดหนึ่ง
ถูกเป็นคณะนะครับไม่
เป็นคณะฮะไม่ใช่คนเดียวนะ
ใช่คนคนเดียวมาเสนอมาอะไรต่ออะไรง่ายๆไม่ใช่ครับ
ฮะ แล้วผมเชื่อว่าคณะของกฤษฎีกาเองเนี่ยนะฮะก็ไม่กล้าที่จะร่างแบบนั้นไป
ครับ ใช่ครับ
ผมเชื่อนะฮะ
ครับ
ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นไปตามกรอบของกฎหมาย
ครับ
อย่างยกตัวอย่างเมื่อปี47ที่ผ่านมาเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเขาเขียนไว้ชัดเจนว่ามาตรา4เนี่ยนะฮะเขียนไว้ว่าต้องเป็นผู้ที่ถูกจับกุมคุมขังอยู่ในเมืองไทย
ครับ
อยู่ในทัณฑสถานหรืออยู่ใน เรือนจำ
ครับ
นะครับถึงจะเป็นผู้ที่ได้รับคุณสมบัตินั้น
ครับ
และมีหลายมาตรานะที่ผมเอามาศึกษาดูมาเปรียบเทียบดู ผมเข้าใจว่าการออกกฤษฎีกาในปี 54 นี้ก็จะไม่ต่างกันนัก
ครับใช่ครับ
นะครับแต่เนื่องจากว่าเป็นปีมหามงคลยิ่งใหญ่
ครับ
ซึ่งรัฐบาลเองก็จัดงานวันที่ 5 ธันวานี้ยิ่งใหญ่
ครับ
นะครับซึ่งทุกคนก็ทราบอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ครับ
เราทุกคนก็ไปแสดงความจงรักภักดีกันนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าการพระราชทานอภัยโทษครั้งนี้เป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่
ครับ
ก็น่าจะมี อะไรที่แบบยิ่งใหญ่เพื่อเชิดชูเกียรติพระองค์ท่าน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการคนที่เหล่านี้ที่ออกมาขัดขวาง ออกมาคัดค้าน ต่างๆเหล่านี้คุณตอบสังคมให้ได้นะครับว่า คุณมีนัยยะทางการเมืองอะไรหรือไม่ คุณกลัวอะไรหรือไม่นะครับคุณไพรัตน์ฮะ
ครับ
วันนี้คุณไพรัตน์จะต่อท้ายอะไรเพิ่มเติมสักหน่อยไหมฮะ
ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับเพียงแต่ว่าให้ประชาชนติดตามเรื่องนี้นิดนึง
อยากจะบอกอะไรกับกลุ่มที่ออกมาคัดค้านไหมฮะ
แล้วก็ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องซึ่ง ไม่บังควรที่จะเอามาวิพากษ์วิจารณ์จนกว่าเรื่องที่แท้จริงจะออกมาให้ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ไปวิจารณ์ก่อนอะไรก่อนเนี่ย
ฮะ
มันไม่เหมาะไม่ควรนะครับก็ขอฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับ
ครับ ครับ งั้นก็แสดงว่าคนที่ออกมาคัดค้านในเวลานี้เนี่ยนะครับไม่มีความประสงค์ที่จะให้บ้านเมืองนั้นปกครองในระบอบประชาธิปไตย
ครับ ใช่ฮะ
อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
ครับ
แล้วก็ออกมาขัดขวางนะฮะคนที่จะได้รับการพระราชทานอภัยโทษนั้นไม่ต่ำกว่า 26,000 คน
ครับ
ในเดือนธันวาคมนี้
ครับ
นะครับก็ คุณต้องบอกว่าคุณหยุดการกระทำนั้นเสียนะครับปล่อยให้เป็น
ครับ
พระราชวินิจฉัยของพระเจ้าอยู่หัว
ใช่ครับ
นะซึ่งทุกคนนั้นมีความจงรักภักดี
ใช่ครับ
เราเองในฐานะผู้ดำเนินรายการนะก็อยากจะบอกตรงนี้ว่าเราก็จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราที่มีมาตั้งแต่โบราณโบราณ
ครับ ใช่ครับ
นะครับซึ่งเราก็ต้องเทิดทูนแล้วก็ยังคงให้มีอยู่ต่อไป
ครับ
นะครับวันนี้เวลาหมดแล้วคุณไพรัตน์ครับเดี๋ยวเอาไว้
ครับ
โอกาสหน้านะเราได้มานั่งพูดคุยนั่งถกกันใหม่อีกรอบหนึ่งวันนี้ขอบคุณคุณไพรัตน์นะ
มีโอกาสครั้งหน้าครับ ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ผมต้องลาคุณผู้ชมนะฮะที่ชมทางรายการบางกอกชาแนลไปก่อนนะครับแล้วก็ขอบคุณทางดร.วิบูลย์แช่มชื่นแล้วก็ยาสมุนไพรลดไขมันหน้าท้องสูตรดร.วิบูลย์ด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาก่อนสวัสดีครับ
ครับ ครับ
สลิมเฮอร์บอลแคปซูลหรือสมุนไพรลดไขมันหน้าท้องสำหรับหญิงชาย ทานประจำไม่เป็นอันตรายไม่ระบายพร่ำเพรื่อไม่มีผลข้างเคียงไม่มวนท้องทำให้เอวท่านเล็กลงทั้งหญิงและชาย ขับถ่ายเมื่อไขมันในลำไส้ ลดไขมันคอเลสเตอรอลในเลือด 7 วันแล้วท่านออกกำลังกายควบคุมอาหาร ราคารวมค่าส่ง 1,500 บาท 083 705 1234 แล้วก็ 083 706 1234